สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องประกันภัย ประกันภัยมีกี่ประเภท ประกันแบบประเภทวินาศภัยนะครับ ไม่ใช่ประกันแบบประกันชีวิต ประกันวินาศภัยมีอยู่ด้วยกัน สี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประกันอัคคีภัย ประเภทที่สองประกันรถยนต์ ประเภทที่สามคือประกันภัยทางทะเลและขนส่ง ประเภทที่สี่ประกันภัยเบ็ดเตล็ด อ้าวและเราอยู่ในประกันประเภทไหนกรมธรรม์ที่เราซื้อกันไปประกันนู่นประกันนี่ก็อยู่ในสี่กลุ่มนี้นะครับที่ได้กล่าวไปตามหลักของประเภทประกันภัย ส่วนที่เราจะพบเจอมากที่สุดในชีวิตประจำวันก็เช่นประกันรถยนต์ ประกันบ้าน ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ประกันมะเร็ง ประกันโควิดนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเรามาพูดคุยกันและปรึกษากันได้ ที่เว็บที่ปรึกษาประกันภัยของ Insurance หนึ่งเก้าเก้าสอง โดยที่ปรึกษา Woratat Wuttikorn แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องประกันภัย ประกันภัยมีกี่ประเภท ประกันแบบประเภทวินาศภัยนะครับ ไม่ใช่ประกันแบบประกันชีวิต ประกันวินาศภัยมีอยู่ด้วยกัน สี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประกันอัคคีภัย ประเภทที่สองประกันรถยนต์ ประเภทที่สามคือประกันภัยทางทะเลและขนส่ง ประเภทที่สี่ประกันภัยเบ็ดเตล็ดอ้าวและเราอยู่ในประกันประเภทไหนกรมธรรม์ที่เราซื้อกันไปประกันนู่นประกันนี่ก็อยู่ในสี่กลุ่มนี้นะครับที่ได้กล่าวไปตามหลักของประเภทประกันภัย ส่วนที่เราจะพบเจอมากที่สุดในชีวิตประจำวันก็เช่นประกันรถยนต์ ประกันบ้าน ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ประกันมะเร็ง ประกันโควิดนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเรามาพูดคุยกันและปรึกษากันได้ ที่เว็บที่ปรึกษาประกันภัยของ Insurance หนึ่งเก้าเก้าสอง โดยที่ปรึกษา Woratat Wuttikorn แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ